ไยดีเอบอสคูสุคนอย่าี้ตอง,อ,องนี้ชุสอนใหบาวดำปองว่ปองยังแลลวหมามางานบุตนในหนึ่งเขาหนึ่งหนามสักตะกี้ว่าเอาเมือมาแล้วว่าปองพาวานเขายัางบทตรในลุกมาหนึ่งสะเดไปหาหน้องคําก่อ นอนก,กูจูอยู่ยังเสาแหงไต่ไพก่ก็ขมาแม่กับลูกเนะี่ยเป็นยังคือบุรุษหนึ่งเขาวะน้องข้ามเพิ่นขะขาอียาเพิ่นตู้ลูกหนึ่งเขาเลยขมาขมาขมาหับข,ขมา ลูกหนึ่งเขาวะไปแจากว่ามันแจ้งเนะี่ยพอสิปงพะวานเนี่ไหวแม่น่ะกับพวลูกลูกหนึ่งเขาไปลูกหนึ่งเขาให้เน่ะเอามูหน่อยมาเนี่ยสิปงพาะวานนี่ขันปะปงม่ใช่ได้ดิพออยกปงพระวานนี่ไวไนะลูก,ลก,ปลกเ,เ,นเนป็นหนึ่งเขาแวก็หนึ่งเป็นอยู่บ่ โอ้ข้างในหนึ่งเขาผู้เป็นไม่ใช่ขมานหขมาขมา,าว้าวมันม้วนแน่ลูกหนึ่งเขาให้แน่ไปปวงพวานนี่สิบอจะปวงพวานเนี่ยไว้ไปลูกไว้ ไปหนึ่งเข่าให้แน่สิไปปงพระวานใช่แล้วยิ่งยุ่งห่วยว่าขอนั่นพ่ออยากปงพระวานเดี๋ยวนี้น่าหามูหน่อยมันนั่นทำมันใหญ่ไวไวไปไวงานก็ขยันไม่ว่าหนินะไว,ไวลูกไปหนึ่งเข่าให้แน่หนึ่งเป็นยุ่ดเดี๋ยวนี้ฮะ อบอลนะไปลูกหนึ่งข่าวใส่แล้วบอให้นอนลูกไว้ไว้หนึ่งข่าวก็ไปบ่ลเสื้อแล้วมดหนึ่งข่าวเปลี่ยนนะไปไปมันสวยเลยนะสวย ยังฮาวนอนยังก็แจ้งแล้ว6โกโมงเราเน,ะาานี่นั่นเป็นหนึ่งข่าวให้นะอย่าโปรงผ้าวานแต่นี่นะ6กโมงหนั่นดูไปแล้วบันจมไปน้ำ สายบาทนี่นะฮะปุ๊บไปสายไปสายหามบ่าหามพอปุ๊วกขี้หนังเขางอกเลยยางเขาห้องน้ามเลย ยังนักม้วนแล้วพอปลุกให้ลูกหนึ่งเขานะถ้<อ>าบัตรนี่ปลาลุ้งเลยหลังจากเข้าห้องน้ำล้วออกมาแล้วบัตรนาบูปปิสิปสมาแล้วนาบูดปปิสิปสมาแล้วบัตรแล้วแล้วสิหนึ่งให้ละข่าวนะบัตรนี้นะอย่าปมพะวานเด้ แม่กับพ่อกับลูกลูก,ลก,ลกมาเละมามาเปลี่ยนน่าได้กบปุ๊กลูกมาหนึ่งเขาคือยหยาคือซาแต่ง่วงนอน ซีเรียสด้ฟลุกฟุกให้ลูกหนึ่งเฮ็ดไปยังน้อยหกเจ็ดปีหกปีให้หนึงเขาเองลองเบิ่มว่าสิ์ไซคือึ้บ่ได้นเป็นดังไทยเลยติดเตาโอ้เป็นงานเลยน,นับปะ่ะท่านบนหนึ่งให้ลูกหนึ่ง Đi nói ít lại Vâng chào ba cái lục là lục nâng khảo hay kín hoặc khẩm à Xe lục nâng hay Ôi đi nó hết nặng hơi Sao cứ dẹn hay nó tích Này, hết เอ็มกูย่างอ่ะแล้วพูผ่านถึงเมื่อเฮ้ยพาผ่านจายงลุกเนะี่ยสิธาถ้าะพื้นเสียงน,นำเป้าเท้าทานแต่ข้าวเก็บใส่ ก็ลองดังเองงั้นให้มู่ดังให้กังพอนวอาใส่ทานก่อนเอาใส่เอาทานแ็ทานแปะใส่จั้นใส่จันแปะขึ้นได แต่แหน่บ <Heritage desserts> ่ม <ating> ีนงเย็นบ่หาเย็นบ่ก้อนน้อยแทาทานน่ะก้อนใหญ่ๆใส่นะกุหึก้อนใหญ่บ่มีถึตัวพันแล้วแม่น่ะกะตะกี้บอกคำ้มาลูกบ่ลูก ได้บอเข้ามาก็ทานั้นมันเบิดสนะก,ก่อนหน่อยใท่เดี๋ยวนียเอากวามง่ายๆหี่นยกว่าใช่ไืเจ้าเอออันนี้ทานน้อยน่อยทาน,น รุ่นประตูกอมซีดับ์พือนพื้นิดมันกะติดแล้วเกลงผ่านนี่โอ้ยมืมมไปล้างมือแล้วก็ไปล้างมือเตรียมเสื้อขาวบันติดเจอร์นะมือซีไปดับมันติดแหละล้ะลางมือทาเสื้อขาวบันล้งไส่นนติดแล้วก็ <c oughs> เตรียมเสื้อขาวแล้วน้องเข้ามา ใส่น้ำโมงหนึ่งละสูตรได้นะมันก็เต็มหม้อละน้ำนะเกาะเขี้ยงน้ำหมวกนั่นอ๋อนี่นี่น,นี่เอาหัวตะมาใส่นี่แหละทอดสซนี่จะเพิ่มเอาหัวตะมาใส่เอาหัวตะมาใส่หม,ม,มงหนึ่งตัวนี้แล้วก็ทอกล่องน้ำหมวกนั่น เขาชิบไว้ไปให้มูสิไปทอกทีมยังเสียดายเออเออนั่นน่ะนั่นไหมเ็อาไปให้มูกินมันกระตุย้ยเอ้ยอเฮ็ดละชื่อไว้ม,มันเป็น ใหา่มาประเทศล่างก้อนตักมาล่างอีกน้ำน,นะล่างเขานะประสดบพราว่าแล้วละมาๆโอเคโอเคโอเค,อเค,อเค,อเคมาโมหนึ่งมาคักโปกร้ายผมจะจกน้ำนะ ีแนี้ยไม่ได้พิจารณานะครับไ,ไปนอนต่ออีกเลยไปรีบๆ <laughs> ไปนอนต่อ <c oughs> บาดลาวสีว่า,า <c oughs> นะสำหรับคลิปนี้ก็ยนวพอสมควรเลยติดใ,ใจกาฝฟกุดไลายกุแชเสร็จกดติดแตามซองบ่าดัมเอลเดอร์ซ้อนลูกหนึ่งเขามาเนี่6 7ปีแล้วลูกก็ คือซีติดอยู่ดอกเดยไพ่เฮินๆอยู่ไอ้ข้างโมนหนึ่งห้องบทียงซะน,นะฮะพอ,อกันคลิปใหม่สบายดีพวกสกุสุขคนสบายดีที่เขัมาส่งคลิปของบ่าวดำ